สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret นะคะ มีคนเข้ามาหรือยังเอ่ยนะคะ วันนี้ก็เจอกับบีอีกวันหนึ่งในวันที่สดใสฟ้าหลังฝนนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ ความลับของชีวิตในการใช้ชีวิตนะคะ ทุกๆวันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะตื่นมาเราก็มีความสุขในทุกวัน ถึงแม้ว่าเป้าหมายของมนุษย์ทุกคนนะคะ ก็คือต้องการที่จะมีความสุขในชีวิตใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกวันที่เราใช้ไปอย่างที่บอกนะคะว่าทุกกิจกรรมทุกการกระทำนะคะ ที่เราทำคิดพูดออกไปเนี่ย มันจะมีผลลัพธ์แล้วก็การกระทำกลับมาเสมอ เอ่อ จะมีผลลัพธ์ของการกระทำกลับมาเสมอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห วันนี้น่าเฟรชมากเลย แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะคะว่าฟ้าหลังฝนนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ ความสดใสน้ำผึ้งความหอมหวานของเขาเรียกว่าเมื่อพระอาทิตย์นะคะขึ้นหลังจากที่นะคะหมอกเมฆลมพายุที่พัดกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย มันโหมกระหน่ำให้ความรู้สึกเราเจ็บปวดแล้วก็ทุกข์ทนนะคะ ล้ำลึกไม่ว่าจะพูดออกไม่ออก ไม่ว่าจะร้องไห้ออกมาหรือว่าไม่ร้องไห้ออกมาเนี่ย ความเก็บกดอันนั้นนะคะ วันนี้จะมาพูดว่าไอ้ฟ้าหลังฝนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ หนึ่ง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราปัญหาที่จะเกิดในชีวิตของเรานะคะ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องของการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ทำยังไงให้เรามีความสุขแล้วก็มีความสุขขึ้นไป ซึ่งเราต้องอยู่กับความจริงและปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกๆวันของชีวิตเรานะคะ มันจะมีเรื่องที่เข้ามากระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราทำออกไปหรือว่าเป็นสิ่งที่มากระทบจากภายนอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกลับมาดูตัวเองว่าสิ่งที่เราทำออกไปนะคะ ทุกคำทุกอย่างเนี่ยวันนี้เราเจออะไร เช่นเหตุการณ์ที่เราเจอเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราใช่ไหมคะ อันนี้มีพูดถึงประสบการณ์ตัวเองนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของคนอื่นๆที่เข้าไปอ่านเนี่ยว่าความอดทนนะคะ ถ้าเรามีความอดทนแล้วก็เข้าใจความเข้าใจของชีวิตแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันช่วยได้เยอะเวลาที่เราเจอฝนกระหน่ำนะคะ หรือว่ามีคลื่นแรงๆพัดเข้ามากระทบในชีวิตเราไม่ว่ามันจะเป็นด้วยเหตุจูงใจเจตนาหรือว่าไม่เจตนาก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้แนวแนวแนวทางแนวแนวทางแก้ปัญหาก็คือจะทำยังไงนะคะ ในเรื่องของความลับในการใช้ชีวิตวันนี้ก็จะมาบอกเลยว่าสิ่งที่ทำได้แล้วก็ทำได้จริงนะคะ ในชีวิตมาของเราทุกวันเลยบีก้าเชื่อว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา แล้วก็ไม่ว่าจะพูดทฤษฎีหรือว่ามาเล่าประสบการณ์ความลับเทคนิคอะไรให้ไปยังไงนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเผชิญปัญหาจริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้พวกนี้นะคะ เราก็จะต้องทุกข์ทรมานกับความรู้สึกกับอารมณ์ที่มันจมดิ่งในต้นก้นบึ้งหัวใจของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความโกรธนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของความน้อยใจ นะคะ การกระทำหลาย ๆ อย่างที่มันส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของเราทำให้สมการความสุขของเราเนี่ยไม่ปกติ หรือว่ามีเรื่องอะไรทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ว่าทุกข์กายทุกข์ใจก็แล้วแต่นะคะ มันหนีไม่พ้นสองอย่างนี้นะคะ ในการที่เราจะทำให้มีความสุขมันไม่ใช่ว่าทุกวันนะคะ เราจะสามารถมีความสุขได้ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกว่าเราจะข้ามผ่านความทุกข์ไปได้ยังไง ฟ้าหลังฝนเนี่ยในช่วงทรมานนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นฟ้าหลังฝนเนี่ยมันจะสดใสใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงทรมานที่ฟ้าฟ้ามันมืดครึ้ม ฝนที่มันกระหน่ำคลื่นพายุที่มันมากระทบเราเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าเหตุการณ์ในชีวิตอะไรเกิดขึ้นนะคะ จงมีสตินะคะ จงมีสติให้ได้มากที่สุดดีกว่า ไม่มีใครมีสติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บีก็เช่นกันนะคะ ไม่มีใครที่จะสามารถรองรับสิ่งที่มากระทบ กับจิตใจรุนแรงได้นะคะ มันมีทั้งความเจ็บปวดซึ่งหน้า ซึ่งเกิดการกระทบกันทะเลาะกัน หรือว่าเรารู้ว่าเขาอะคิดไม่ดีกับเรา แล้วก็มาทะเลาะกับเรา ก็เกิดการต่อสู้กันปะทะปากเสียงกันด้วยอารมณ์ หรือว่าด้วยคำพูด หรือว่าด้วยการกระทำก็แล้วแต่ หรือเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่าคนคนนั้นจะหักหลังเรา แล้วก็เขาก็ทำความน้อยเนื้อต่ำใจความโกรธเนี่ยค่ะ มันจะมาพร้อมกันนะคะ คือถ้าเรารู้ว่าศัตรูหรือว่าคนที่คิดไม่ดีกับเราเนี่ย อยู่ในที่ซึ่งหน้ากลางแจ้งใช่ไหมคะ เนี่ย เราทะเลาะกับเขาเราจะไม่มีความทุกข์เท่าไหร่ นอกจากว่าอารมณ์ที่มันโกรธที่มันจะมาเผาใจกระทบเรานะคะ แต่ถ้าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนที่เราไว้ใจนะคะ คนที่อยู่ในแอเรียที่ว่าเราไว้ใจเขามากแล้วคนคนนี้ไม่มีทางหักหลังเรา หรือว่ายิ่งเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าเรา มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความเมตตา มีความสัมพันธ์กันดีกับพี่น้อง คือเชื่อใจกันได้มาตลอด ไม่เคยคิดเลยว่าคนคนนี้จะหักหลังเรานะคะ เช่น พี่น้องในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ คนพวกนี้นะคะ หรือว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เจาะจงถึงบุคคลไหนนะคะ เป็นเรื่องปกติของทุกคนที่มันอาจจะเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ที่ความไม่ตั้งใจความไม่เจตนานะคะ ทำให้เราหรือเราทำให้บุคคลอื่นเสียใจแล้วก็ต้องร้องไห้ทั้งคืนได้นะคะ นี่บีก็ผ่านการร้องไห้มาตาบวมนะคะ ว่าเออเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าคนที่เราไว้ใจในหน้าที่การงานของเราเนี่ยเกิดมามีความรู้สึกที่ทำให้การกระทำบางอย่าง ซึ่งมันมากระทบกับจิตใจเรา ซึ่งเรามารู้ที่หลังแล้วเรารู้สึกทั้งโกรธแล้วก็ทั้งน้อยใจนะคะ ซึ่งอารมณ์พวกนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะของน้ำตาที่มันไหลออกมานะคะ โดยที่เราไม่รู้ว่าเราโกรธด้วยซ้ำ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกน้อยใจแล้วก็ความโกรธผสมกันนะคะ โดยที่มันไม่ได้ร้องไห้สะอึกสะอื้นนะคะ หรือว่า ด่าทอเจ็บปวดนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกว่า เราไม่เชื่อว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ซึ่ง สตินะคะอยู่กับตัวเองแล้วก็คิดใคร่ครวญนะคะ เราโทษคนอื่นไม่ได้ แต่เราสามารถจะแก้ปัญหาได้นะคะ หนึ่งคือมีสตินะคะ ว่าดูซิว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา สอง ยอมรับความจริงค่ะ ว่ามันเกิดขึ้นกับเราแล้ว สาม เรายังต้องทำยังไงต่อ สี่ เรายังต้องการมีความสัมพันธ์กับคนคนนั้นไหม เราต้องการอยากรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดของคนสองฝ่าย หรือมองคนละมุมก็ได้ หรือว่าความตั้งใจที่ไม่เจตนาให้กระทบมาถึงเราหรือเขาก็ทำคนอื่นนะคะ เวลาฝนตกนะคะ ฝนตกเนี่ยมันโดนหมดนะคะ หรือว่าเวลาที่คลื่นสาดเข้ามานะคะ น้ำหรือคลื่นอาจจะไม่ได้ต้องการให้ปูตายนะคะ แต่ว่าถ้าปูอยู่บนฝั่งแล้วก็มันมาแรงมากเนี่ยปูก็อาจจะตายได้โดยที่คลื่นนั้นนะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ มันเป็นผลกระทบเอฟเฟกต์จากสิ่งจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนเราปกตินะคะ ถ้าเราออกไปอยู่ในสังคมนะคะ เราก็อยากอาจจะเจอพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะสติมั่นๆแล้วก็ตั้งไปนะคะ แล้วก็การแก้ไขปัญหานะคะ คุณมีการแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกแล้วมีสติยอมรับแล้วก็ใคร่ครวญว่าปัญหาเหตุในการเกิดปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร สอง วิธีการแก้ปัญหาอย่างไรและเรายังต้องการคนที่เขามีปัญหากับเราในชีวิตไหม ใคร่ครวญคิดสระตะให้ดีว่าคนคนนี้เขามีความสำคัญในชีวิตเราไหม ถ้าเราขาดคนคนนี้ไปในชีวิตเนี่ย ชีวิตเรายังเดินต่อไป หรือว่าความสัมพันธ์ที่เรามีต่อการที่ผ่านมานะคะ มันมีดีหรือว่าไม่ดีมากกว่ากันก็ลองมาคิดทบทวนดูให้ดีนะคะ ซึ่งคนทุกคนนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ มันจะต้องแก้ไขโดยการที่อธิบายให้กันฟังนะคะในเหตุการณ์หนึ่งๆเนี่ยค่ะ คนสองคนที่ทะเลาะกันนะคะ ก็เกิดจากว่าเรามองไม่เหมือนกันนะคะ แล้วที่คนน้อยใจแล้วก็ทะเลาะแล้วก็สาดอารมณ์ใส่กันเนี่ยก็คือว่าความคิดที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้น เราก็ไปเสียใจน้อยใจกับอีกคนนึง ซึ่งคนจะไม่ทะเลาะกันนะคะ ถ้าเป็นคนที่ปกติแล้วก็ความทะเลาะที่มันเกิดจากการน้อยใจนะคะ มันเกิดจากคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะเกิดกับสามีภรรยาคู่รักพี่น้อง นะคะ ได้หมด คนที่มากกว่าคนรู้จักอะค่ะ คนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง รู้จักกันมานาน แล้วก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันนะคะ วิธีแก้นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย ก็คือถ้าอยากร้องไห้ร้องไห้ให้เต็มที่เลยนะคะ เราก็จะได้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็สดใสทำงานของเราต่อไป เนี่ยบีก็ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผ่านมันมาได้ว่าเรานะคะต้องหนึ่งตัวเราเองมุมที่คิดนะคะ เอาคิดที่มุมเราก่อน โทษตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นลองไล่กลับไปดูนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากตัวเราไหม สอง ถ้ามันไม่ใช่ ทำไมมันถึงเหตุการณ์นี้เรายังต้องการคนคนนั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตเราไหม สาม ถ้ามันเกิดจากตัวเราเราต้องแก้ไขปัญหายังไงนะคะ เวลาจะเป็นเครื่องจะลงใจเยียวยาความรู้สึกนะคะ เมื่อเรามีสติดีแล้วไม่ไปหมกมุ่นในหลุมดำนะคะ เขาเรียกว่าในห้วงอารมณ์ที่เรามีความทุกข์นะคะ เราก็จะมีสติแล้วก็ยืนขึ้นมาใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะ อะไรตอนที่เราทุกข์นะคะ เรามองมันก็แย่ไปหมด ไม่มีใครเข้าใจ อย่าเก็บตัว อย่าอยู่ อย่า อยากที่จะอยู่เงียบๆไม่อยากจะพูดจะบอกอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะแต่พอเมื่อเราแข็งแรงเติบฟื้นขึ้นมายืนบนขาตัวเองแล้วก็เห็นได้ว่าพระอาทิตย์มันสว่างอีกรอบนึงนะคะคือฝนนะมันตกเสร็จแล้วนะคะฟ้าหลังฝนมันสวยงามเสมอนะคะเพราะฉะนั้นฟ้าหลังฝนเนี่ยมันอาจจะเกิดจากตัวเราที่มองเห็นเองจากความเข้าใจของตัวเองหรือมันอาจจะเกิดจากเหตุการณ์นั้นน่ะเคลียร์ไปโดยที่เรานิ่งเงียบแล้วก็ไม่พูดอะไรนะคะก็เลือกเอานะคะวิธีการแก้ปัญหาจะเลือกในการเคลียร์ปัญหาด้วยเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันนะคะมันก็จะออกสองแบบก็คือ เข้าใจกันกลับมาดีกันขอโทษขอโพยกันหรืออาจจะทะเลาะกันแล้วก็พูดคุยกันไม่ได้อีกเลยสองให้เวลามันเป็นเรื่องรักษาใจนะคะแล้วก็ดูพฤติกรรมกันไปว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปนะคะไม่มีใครอยากสูญเสียคนที่ตัวเองรักนะคะไม่มีใครอยากสูญเสียน้องหรือพี่แต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราต้องมามองว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะเรามีคุณธรรมประจำใจไหมเราได้ไปเอาเปรียบเขาไหมเราได้ทำร้ายจิตใจอะไรเขาไหมโดยที่มันเป็นความเห็นแก่ตัวของเราที่อยากได้ผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความไม่เข้าใจกันนะคะอันนี้ต้องแก้ไปทีละเปาะเลยไม่มีใครสามารถช่วยเราได้นะคะเราอ่ะก็ต้องเอาความสัมพันธ์แล้วก็ลองพูดกับคนคนนั้นดูแล้วก็ลองพูดกับตัวเองเยอะๆลองคิดสระตะดีๆนะคะว่าชีวิตเราเนี่ยจะยังไงบางคนนะคะการทะเลาะกันนะคะอาจจะทำให้เปลี่ยนเข็มทิศการเดินนะคะเช่นสามีภรรยาอาจจะต้องเลิกลากันไปก็ได้แล้วก็คิดทบทวนให้ดีว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกระทบมากับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกหรือเปล่าเป็นมือที่สามหรือเปล่าหรือว่าเป็นความไม่เข้าใจกันลองให้ดูนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดให้ดูที่เจตนาแล้วก็ดูคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยว่าถ้าเขาอ่ะดีกับเรามาตลอดนะคะแล้วเขาอ่ะไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเขามีวัตถุประสงค์อื่นด้วยความไม่เข้าใจกันน่ะก็ปรับความเข้าใจกันนะคะลองดูนะคะก็ในช่วงโควิดเนี่ยมันมีวิกฤตหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตหลายๆคนก็ต้องรับมือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ความเห็นแก่ตัวนะคะเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมันเข้ามาทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะ คนที่เราต้องรับมือคือหัวใจของเราเองหัวใจของเราจะเข้มแข็งแล้วก็ฟันฝ่าไปได้ยังไงก็คือเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะคิดดีพูดดีแล้วก็เราจะเห็นสิ่งดีเราจะเห็นฟ้าหลังฝนนะคะเหตุการณ์นั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงกระทบเรามากมายแต่ว่าถ้าเรามีสติและเข้าใจแล้วก็สามารถเข้าใจมุมมองของฝั่งตรงข้ามสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยการเจรจาจากเขาเข้ามาช่วยหรือเราเข้าใจตัวเราเองแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปนี่แหละค่ะคือการตื่นรู้ความเข้าใจตัวเองแล้วก็เอาตัวเองออกมาจากปัญหาแล้วก็จะมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตไปได้อย่างปกติทุกวันเหมือนบีนะคะตอนนี้ก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวนะคะเฟรชอีกรอบนึงแล้วก็ทำรายการช่องของบีไปเพื่ออะไรคะเราต้องทำเพื่อชีวิตเราต้องเมตตาตัวเองรักตัวเองนะคะอย่าทำร้ายจิตใจให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายจิตใจเราก็มากพอแล้วนะคะเราต้องทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราเติบโตแล้วก็พัฒนาแล้วก็ดีขึ้นทุกวันในเส้นทางของเรา ในเส้นทางของเรา ในเส้นทางของเรานะคะ ไม่ว่าคนอื่นเขาจะมองเห็นไม่เห็นนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีคิดดีพูดดีนะคะ ความเข้าใจผิดนั้นๆนะคะ ไม่มีใครที่บริสุทธิ์ทั้งหมด ไม่มีใครที่เลวทั้งหมดและดีทั้งหมดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านแปรไปนะคะ มนุษย์นะคะ ยากแท้ยังถึง แต่ว่าคนที่ต้องเข้าใจตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งดียึดมั่นอยู่ในศีลธรรม แล้วก็ยืนบนขาตัวเองให้ได้มากที่สุดตัวเราไม่ถ้าเรายืนด้วยตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าใครจะคิดไม่ดีทำไม่ดีกับเรายังไง เราก็สามารถจะไปต่อได้ ชีวิตเราก็ยืนต่อไปได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับความลับของชีวิต by Nicha ค่ะ พบกันใหม่นะคะ วิดีโอหน้านะคะกับ The Life Secret ค่ะ